ยกแรกนายกอิ๊ง เบรกด้วยดินเนอร์การเมือง บริหารประเทศสู่เดือนที่สองแล้วสำหรับรัฐบาลนายกอิ๊ง แพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทย ต้องเจอหลายปัญหา และยังต้องโดนจับจ้องทุกฝีก้าวด้วยสวมหมวกนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อย ประสบการณ์การทำงานและงานการเมืองยังมีพรรษาน้อย ต้องใช้เวลาพิสูจน์ทั้งยังเป็นทายาทตระกูลชินวัตรที่ถูกมองว่าอำนาจของรัฐบาลแพทองธารที่แท้จริงอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าที่มีทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นพ่ออยู่เบื้องหลัง จึงไม่แปลกที่ทุกย่างก้าวของนายกอิ๊งจะถูกจับจ้องตลอด ตั้งแต่เรื่อง iPad ที่เกิดดราม่าในโลกโซเชียลก่อนหน้านี้ เมื่อมีการแชร์ภาพของนางสาวแพทองธารก้มหน้าอ่านข้อมูลใน iPad ระหว่างหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในระหว่างไปร่วมเวทีประชุมระดับผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชีย ครั้งที่สามที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ซึ่งเป็นเวทีต่างประเทศเวทีแรกของนายกอิ๊งหลังรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนเกิดเสียงวิจารณ์ภาพลักษณ์ของผู้นำประเทศ และล่าสุดในการไปเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาก็เกิดเสียงวิจารณ์อีกครั้งเมื่อสังคมออนไลน์จับผิดนายกโพสต์ข้อความระหว่างการเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนว่าได้มีโอกาสหารือทวิภาคีกับคุณหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนแต่ปรากฏว่านายกระบุตำแหน่งผิดว่าหลี่เฉียงประธานาธิบดีของจีนจนโซเชียลแห่คอมเมนต์ว่านายกมั่วหนักและนอกจากถูกจับจ้องทุกความเคลื่อนไหวแล้วเมื่อสวมหัวโขนแม่ทัพรัฐบาลต้องเจอสารพัดปัญหาที่เข้ามากดดันทั้งเรื่องเศรษฐกิจปากท้องสถานการณ์น้ำท่วมดินโคลนถล่มรวมถึงงานการเมืองซึ่งล่าสุดได้มีกระแสกดดันมายังรัฐบาลให้ไตร่ตรองรอบคอบถึงการออกพระราชบัญญัติพรบนิรโทษกรรมที่กรรมาธิการมีข้อเสนอให้มีการนิรโทษกรรมการกระทำผิดตามมาตราหนึ่งสองรวมอยู่ด้วยด้วยท่าทีของบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยที่เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคได้ประกาศจุดยืนของพรรคชัดเจนเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะไม่มีการนิรโทษกรรมอย่างแน่นอนขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติขอสงวนสิทธิ์ที่จะมีมติงดออกเสียงในการลงมติรับรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมพร้อมจุดยืนไม่นิรโทษกรรมผู้กระทำผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองทุกกรณีเพราะมองว่าเป็นการละเมิดต่อสถาบันหลักของชาติขณะที่พรรคประชาธิปัตย์มีมติไม่เห็นชอบรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเช่นกันและไม่เห็นชอบการส่งให้รัฐบาลพิจารณาโดยมองว่าคดีการกระทำผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง จะมีผลในการส่งเสริมมุมกลับให้มีการละเมิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในอนาคตได้ นอกจากนี้ยังมีประเด็นให้นายกต้องปวดหัวเมื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคเพื่อไทยของนายกอิ๊งเคยประกาศไว้ตอนหาเสียงถูกตั้งข้อสังเกตว่าจะเสร็จไม่ทันในรัฐบาลชุดนี้จนมีกระแสกดดันและถามไถ่มาถึงบรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยรวมถึงผู้นำรัฐบาลด้วยซึ่งถึงแม้จะได้รับการยืนยันจากฟากแกนนำเพื่อไทยว่าได้เดินหน้าอย่างจริงจังแล้วตั้งแต่สมัยนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้ให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมศึกษาแนวทางการทำประชามติจนมีการเสนอแก้กฎหมายซึ่งถือว่ามีความคืบหน้าและเชื่อว่าประชาชนจะได้เห็นความตั้งใจจริงแต่อย่างไรก็ตามต้องมีการฟังเสียงจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยซึ่งสัญญาณขณะนี้พรรคร่วมควรให้ดำเนินการอย่างรอบคอบรัดกุมยึดโยงและฟังเสียงประชาชนและจากเสียงสะท้อนต่างๆรอบด้านนี้นำมาสู่วงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ซึ่งถือเป็นการดินเนอร์นัดแรกของพรรคร่วมรัฐบาลนางสาวแพทองธารที่จะมีการหารือในหลายประเด็นโดยนางสาวแพทองธารได้ระบุไว้ว่าตั้งแต่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ทานข้าวหัวหน้าพรรคซึ่งมีพรรคร่วมรัฐบาลอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้อยู่ในคณะรัฐมนตรีจึงอยากจะคุยกันว่าเป็นอย่างไรบ้างจริงๆปกติแล้วอาจจะมีวาระสำคัญไม่กี่เรื่องแต่เป็นการมาเจอกันและคุยกันมากกว่าและจะอัปเดตให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและจะทำอะไรต่อบ้างและขอคอมเมนต์รวมๆอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วเราจะคุยกันว่าใครมีความคิดเห็นอะไรซึ่งหลายท่านมีประสบการณ์มากพอได้คุยได้มีเวทีสบายๆหน่อยก็จะได้ประโยชน์จากทุกท่านเยอะและมีหลายเรื่องต้องขอความร่วมมือซึ่งกันและกันและหลังจากนี้จะมีการนัดรับประทานอาหารเดือนละครั้งตามวงรอบเช่นเดียวกับรัฐบาลของนายเศรษฐาทั้งนี้คาดว่าวงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลนัดแรกนี้จะมีการหยิบยกในหลายประเด็นขึ้นมาหารือเพื่อขอความร่วมมือจากบรรดาแกนนำพรรคส่วนหลังจบดินเนอร์แล้วทุกสถานการณ์ที่นายกอิ๊งเผชิญจะคลี่คลายลงหรือจะพอช่วยลดอุณหภูมิให้นายกลงได้บ้างหรือไม่คงต้องดูกันต่อไป